นี่เลยครับ
อุ้ยพี่น้องครับนี่นี่เสือโอ้ดิมันมีที่มาเห็นได้ว่าเสือขุนไก่เสือขุนไก่นี่ก็คือเป็นผัวของนี่คือนุ่มจูนี่เนาะ
แมน เออประมาณนั้น
เนี่ย
เป็นพอพันธุ์อยู่นี่
เป็นพอพันธุ์
ครับเดี๋ยวที่นี่มาผสมไปตัวนี้ได้ลูกตัวนี้ ได้ลูกตัวนี้
บัดนี้แม่มันสีขาวลูกมันคือดอนพอมันดอนบ่
ตัวนี้ยังหน่อยครับ
พอมันขาวคือส่วนมันแล้วดำนุ่มจูรอนุ่มจูดอนนุ่มจูฝรั่งไหมลูกเคิงนี่เห็นบ่
มันบ่แม น มันบ่แมน
แม่ออก
ถ่ายพี่
อันนี้ยังน้อยอยู่เดี๋ยวจัก
ถ่ายพี่ทำงาน
เอ้า
หน่อยเขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็ขนเขาก็เปลี่ยนละเป็นสีดำ
โอ้
สีดำ
เห็นบ่ครับ เห็นว่าถามว่ามามือนี่บ่หูเลยครับว่าเป็นแบบนี้ครับ
เบื้องหลังการทำงานนะ ดูเหงื่อ
ตัวนี้
คือใหญ่ขึ้นมาตอนแรกมันจะดอนเนาะ
มันสีประมาณนี้เพราะว่าควาย
คือใหญ่ขึ้นมามันคือมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันสิ
น้อย แม่น แม่นแม่น
ดำโดยอัตโนมัติเนาะที่แรกมันดอนชมพู่
มันก็สีดำเลย แม่น
อมขาวเนี่ยมันว่า
ไป ไปเลดเลย
มัน
ไปเลือกควายอื่นแล้ว
โอ้แล้วตัวละเท่าไหร่ครับเอาเริ่มถามราคากัน
ตัวนี้ไม่ได้เปิดครับเพราะว่าเป็นแม่พันธุ์หลักเฮาใส่เป็นแม่บอกไปเลยแต่ลูกตัวนี้น้อยนี่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่พี่น้องเพิ่นมายามเพิ่นมาขอแบ่งไป แต่ว่า
ตอนนี้ถ่ายไปแล้ว20 นาทีนะฮะ
เพิ่นให้ หลักๆเพิ่นให้แล้ว
ถืออย่างเงี้ย 20 นาทีแล้ว
เพิ่นให้ละ2 ล้านตัวน้อย
โอ้ยบอกไปชัวร์แล้วชัวร์
อันนี้ข้อมูลจริงครับ
เกิดเมื่อว่านขั้นมือเศร้าเลยไหมมูลค่าอยู่2 ล้านพอนะ
แต่ว่าเฮาก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นบ่ได้แบ่งให้เพราะว่า เกรดของเพิ่นตัวน้อยนี่มันเหนือกว่านั้น สิ่งที่เฮามอง
ลำเพี้ยนนี่ไหมเกิดขึ้นมา
แม่นครับ
นี่ไหม2 ล้านเลยไหมนี่ไหม
ตัวนี้ครับตัวนี้น้อย
บอกว่าท่านบอกได้ไปหน่อยท่านนี่
เริ่มสิล่ำได้แล้วครับเริ่มสิล่ำได้
โอ้2 ล้าน
ครับเพราะว่าพี่น้อง เพิ่นมาขอแบ่ง แต่ว่าเฮาบ่ได้ ตกลงในราคานี้
โอ
มันเห้นือกว่านั้นนะครับเฮาก็เลย ไว้ซะก่อนเลี้ยงให้มันใหญ่ขึ้นซะก่อน
แล้วเมียมันเท่าไหร่ก่อนถ้าได้บอกราคาอยู่
แม่บ่ได้บอกราคาบ่ได้เปิดครับ บ่ได้เปิดคือใส่เป็น
อันนี้เอียงอีกบ่นี่
แม่ พันธุ์หลัก ตัวนี้ก็เป็นลูกในคอกเขานี่แหละครับที่บีดออกมา
คือกันบ่เลย
บีดออกมา
มันคืองามแท้
ตัวนี้พี่น้องสนใจก็มาเบิ่งได้
นอนนี่คือกลางมุ้งให้
แม่ กำมุงครับกำมุง
มุ้งเป็นมุ้งแบบนี้ครับนี่
นี่เด้ปลาแย่งเขียว
เฮ้ย โอ้อยู่นี่คือมุ้งเบิดคอกไงเลยมุ้งไงพี่
นี่ แย่งเขียว ขอบใจแมน
โอ้นึกว่ามุ้งเอาเด็กหน่อยมาคุ้ม
โมแมนแนวนั้น
เอาเด็กหน่อย โอ้
ไงครับ
คุ้มไงนี่หมอนนี่มันไม่ล่าเอาหมอนนี่ใส่หมอนใส่หมอน
ผมมีหมอนบ้าไปแล้ว
คือเวลานอนมันเอาหัวจะในบนนอนในมันหัวตรงหมอนหรอก
มันก็นอน นอนก็บินที่แหละ
โอ้นอนครับอยู่
ขอจบ นอนกับบิน
เขาตื่นเช้าไว้นอนเวลาเดี๋ยวคุยเนี่ย
มันหิวมันก็ตื่นมันกินเลย
ผมถามในฐานะที่ผมไม่เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยแล้วกับพี่น้องที่ดูคลิปมันมีหลายชนชั้นมันมี
แม่น
FC ในเมือง FC บ้านนอกบ้านนามีเบิดได้ครับแม่ครับอันที่ผมถามไปคือเป็นประโยชน์เท่านั้นเองครับ
ดีครับดีพี่น้องสิได้ฮู้ควายนี่ปกติสินอนเว้น มันสินอนกลางเว็นมันกินแล้วปุ๊บ
กล้วยนี่เวลานอนมันนอนกับเบี้ยน ยามคืนนี่ มันสิตื่นบ่
นิสัย ควายครับควาย
เจ้าคิดอย่างอยู่
เออผมก็คิดไปไกลแล้ว
เดี๋ยวเอาอย่าเว้นอย่าเว้นมานอน
ครับยังเว้นมันนอนมันกินแล้วมันก็นอนช่วงประมาณบ่ายๆเนี่ยมันนอนเที่ยงเนี่ยเริ่มเที่ยงกว่าสินอนนอน
กล้วยนี่แหละกินกล้วยครับมัน
กินหญ้ากินหยังม่วนนี่แหละครับ
นะ นอกเหนือจากกล้วยครับหญ้าครับหัวอาหารนี่มันมีอย่างที่พิเศษมากกว่านี้บ่ครับ
หลายคนบางคนเขาก็สิกิน กิน กล้วยใบกล้วย
โอ
นี่แบบก้านกล้วยนะ
้
สับๆๆแล้วก็บางคนก็ใส่ลำใส่หยัง
โดนๆนี่มายามน้องยามน้องมีแก๊บบ่
ให้น้ำ นะ
มีแก๊บบ่
เป็นหยังครับ
ผมสิสั่งการกล้วยมาแก๊บมาส่งให้ดีบ่ การกล้วย
บ่ครับบ่สิสั่งมาหยัง
สั่งมาให้เพิ่นนี่แหล้ว
บ่ครับมันมีอยู่นี่ต้นกล้วยเราก็ปลูกเด้นี่
โดนๆมายามดิ บ่โอ
เออ้สับต้นนี่ซะเอาเสียมสับซะนี่แหม
มันนอนยามเว้น
นอนยามเว้น
ตื่นจักโมงครับ
มันตื่นก็สิช่วงบ่ายๆครับบ่าย 1บ่าย 2นี่ล่ะ
กินนมเวลาใดมัน
ควายน้อยบ่ครับควายน้อยมันกินตลอดเวลา แต่ควายมันออกนมแล้ว
มีซื้อบ่ครับตัวนี้มีซื้อบ่
มี ตัวนี้ใบเงิน นะตัวนี้เพชรงามตา มีใบซื้อ
จำซื้อคุ้ยได้เบิด ทุกคน ปาดอันนี้เขาคือเง่าแท้
อันนี้แม่ควายในตำนานเด้บอสโจ
โอ้ปาดปั่นแม่ว่าหญ้าเลยขนคือหลายแท้
แม่ควายในตำนาน
ขนอยู่หูบักหลายเลยขนอยู่ใส่ข้างอยู่บักหลายเลย
เอ้า
เขากับบักเง่าเลยนี่
ผลหลายตัวละ
บ่เป็นเกิดก้อนหมูสิ นี่ยางมากนี่
ผมว่าแม่นล่ะ
ตัวนี้เมียมาย่านี่เมียสุภาพนี่แม่ได้นี่เท่าแม่ได้นี่สวัสดีครับ
ครับเมียพญาครับ สวัสดีครับ
เอาตั้งแต่ผู้ก่อตั้งว่าดิตั้งแต่เอามาเลยบ่นี่
ตัวนี้สิเป็นควายแม่ควายของน้ำละพีพัฒน์ น้ำละพีพัฒน์ที่มีควายตัวหนึ่ง
เอ้า ดาราน้ำละพีพัฒน์
แม่นครับ
คุยเล่าสินี่
คือ บ่แม่น ควายเล่านั่น ดวงดาว
หรือเราผสมพันธุ์มา
คือดวงดาวเป็นลูกของควายตัวนี้
ดวงดาว
ดวงดาวนี่เป็นแกรนด์แชมป์
คลิปนี้สนุกมากๆครับทุกคน
ประเทศไทยเด้ ได้ถ้วยพระราชทาน
สนุกมาก ตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้ายสุดยอด
เป็นลูกควายตัวนี้ เป็นลูกของตัวนี้ตัวนี้ซื้อเก่ง
เอาควายของน้ำละพีพัดผมเห็นเราอยู่ติ๊กต็อกเนาะน้ำละพีพัดเดี๋ยวว่าเราครับทุกมือเขาว่าเราเลี้ยงควายงามจังสันเล่าสิโถออกจากวงการเราไปหาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแม่นบ่
ครับ เราก็เล่นคือเก่าวงการเราก็เล่นละครคือเก่าไปติดต่อการต่องานเราก็เล่นคือเก่า
แต่ว่าเรามาเน้นนั่งเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย
แม่นครับ
หมายถึงว่าโยกกันเดินเขาไอ้นี่บ่เห็นกันนี่นี่สิ
ก็เห็นกันเรื่อยๆครับ
หมายถึงว่า ควายของไอ้น้ำนี่ควายไอ้น้ำละพีพัดนี่
ครับ
คือเป็นลูกของ ควายไอ้แม่น
ครับแสดงว่ากล้วยผมเหนือกว่ากล้วยน้ำเด้
โอ
เพ้ราะกล้วยเราเป็นลูกของผมเด้
ตัวใหญ่แท้แสดงว่าควายแม่นคือใหญ่ควายใหญ่กว่าควายน้ำ
เอาแน่นอนเหรอเนาะ
โอ
ผม้ก็ต้องกล้วยใหญ่กว่าน้ำเด้อ
ผมว่าอันนี้
เว้าเล่นครับบ่ได้เหนือกว่าหรอกครับ คือลูกของเพิ่น
โอ้อันนี้คือแม่อันนี้คือแม่
ใหญ่ ลูกควายพี่น้ำและพี่พัดนี่เป็นตัวใหญ่มาก สูงสูงกว่าแม่อีกนะ
อันนี้แม่
นี่แม่ของตัวนั้นครับแม่ของลูก
คือคลิปนี้อยากจะดูเบื้องหลังการทำงานนะครับ ก็เนี่ยฮะ
มันนี่พ่อ
คือเราใช้กล้องถ่ายแล้วก็คุณภาพภาพมันก็
นี่คือพี่แม่ผสมพันธุ์เขาแม่นบ่
ตัวนี้พ่อตัวนี้
จะอีกระดับหนึ่ง ก็ต้องติด
เขาเอาไปให้
ก็คงได้ชมแล้วแหละ
หมู่ครับฟาร์มอยู่เขาใหญ่
เนาะได้ชมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ผสมให้
ได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำแล้วก็ฝากคอมเมนต์
เพราะว่าอยากได้สาย
เจ้าของคือผสมพันธุ์เขาคือไปให้หมู่ผสม
ด้วยเนาะว่างานที่ ถ่ายอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะฮะดงน้อยซี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เขาผสมพันธุ์เมื่อยแล้ว เขาเมื่อยหลาย อยากอื่นผสมน้ำแน่ ก็เลยให้หมู่ ผสมให้อยากได้ลูกควายเขานะ
โอ้
คือพี่ใหม่ ไม่ใช่ไหมพี่ลมพรนะ
โอ้อันนั้นเราขายปลาแดกแล้วเนี่ย
ซื้อใหม่ค่อยซื้อใหม่ก็เลยผสม อยู่ในท้องไก่ขอดไก่ขอด
ถ้าเอามีลูกอีกบ่เลย
มีลูกครับ
ป้าอายุเท่าไหร่เลย
เปิดได้หนึ่งเปิด พี่น้องสนใจเปิดเลย
เม่นเราบ่ทันได้เบิดติรุ่นนี้
ยังอยู่ครับ
อ๋อ
ยังมีลูกอยู่
มีลูกจักปีแล้วครับ
นี่ใกล้คลอดแล้วเนี่ยคลอดจนประมาณ5
จักปี
ปีกว่าแล้ว
โอ้ยมือแต่แม่นธรรมดากล้วยบ้านเฮานี่เป็นหลายสิบปีคนนึง
ปีกว่า6 ปีแล้ว
อันนี้5 ปีกว่า ตีได้บ่ครับว่าประมาณมูลค่าจักบาท
ตัวนี้เปิดอยู่4 ล้าน
4 ล้าน
ครับลูกในท้องเป็นลูกใหม่
2 ล้านก็บอกให้น้อย2 ล้านลำแพน2 ล้านเนาะครับว่าอยู่บนอีก2 ล้าน4 ล้าน
ครับ
แม้เราตัวนั้นเปิดว่าได้ตีนั้นตีไปเลยประมาณ5 ล้านมาประมูลว่าได้กาลเกตเรียงนั่น
เอาตัวนั้นบ่ได้เปิดนะ
เอาบ่ได้เปิดกับประมาณตีไปเลย3-4 ล้านเอาตั้งแต่ลูกบักน้อยๆนี่
ครับ
เออก็ซื้อ5 ล้านตัวนั้นก็เอาทุกวันนี้นี่เอาอันนั้นที่ว่าบ่ได้บอกถึงเก้า
ตัวนี้ผมซื้อมาจากเขาใหญ่ตอนนี้ซื้อมา
ก็คลิปนี้คงได้เห็นเบื้องหลังนะ
เขาซื้อเขาเนี่ย เขาซื้อมา ซื้อเขามาตั้งแต่ตอน
โอ้พระเจ้าจอร์จจะเป็นลม
ก็ไปเนี่ย
ให้ตายสิตัวละ1.5 ล้าน ตัวละ 4 ล้าน
ตอนนั้น
ป๊าดคอยต้องไปรับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หักจากลูกวงแล้ว ขึ้นละ350,000 300,000หักจากลูกวงเรางานละหมื่นงานละงานส่งงานหมื่น15,000บางงาน บ่เหลือก็มีเรื่องเสียงานอยู่งานกาชาติจ้างหน่อยๆเหลืออยู่แต่จกทุนก็มี เบิดปี
บ่อย่างครับบ่โจครับ
เงินล้านมันอยู่ไส
บ่อย่างครับบ่โจครับผมเปิดขายหุ่นครับมาหุ่นน้ำผมเถอะครับ
ปี5 ล้านมันรวมกันแล้วจะเป็น10 ล้านเลยนี่ครับนี่
มาหุ่นน้ำผมเหรอครับ ผมก็จะไปหุ่นน้ำเจ้าครับผมก็อยากมีหุ่นส่วนในวงหมอลำนะครับ
5 ล้าน 10 ล้าน
ตัวนี้เฮาซื้อเขา
ขอคารวะเลยครับ อันนี้ไม่ยังอีกครับนี่โอ้ยขันดากมาพี่ยาขันดากมา
ติดเหลียง
คุยบักเชิงมาครับนี่
แม่ครับตัวแม่ทั้งหมดเลย
โอ้ตัวแม่เบิด
ตัวแม่ทั้งหมด
โอเคครับคลิปนี้ได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของผมแล้วนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะ
นี่ก็อยู่คอก มาจากอุบล
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฟาร์มของ อุบล